ร้องหรือเปล่าคะวันนั้นน่ะเดี๋ยวเต้นให้ดูวันนั้นเลย ไม่เต้นวันนี้เดี๋ยวเต้นวันนั้น
ร้องไก่ย่างเซ็กซี่ด้วย
อุ้ยตายละ
โอ้ยอยาก อยากฟังแล้วอ่ะไก่ย่างเซ็กซี่
เออกระเด้ง ตึงตึงตึง ใครมาเบ่ง กระเด้งเจียวเจ๊ง กระเด้งกระเด้งกระเด้ง
กระเด้งเจียวเซ้ง
กระเด้งเราเจ๊ง เห็นเด้งไม่เก่งหรอกค่ะ
ได้แต่บีเอ็มต้อง
เปียงต๊อกแต๊ก
เรียนต้องเด้ง
ดูให้ดี มีให้ดูเหรอใครไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเรา
สรุปถ่ายติดช่องหลังหมดเลย
เหนื่อยแล้วก็ไม่เหนื่อย
เมื่อยแล้วก็ไม่เมื่อย เชียร์ไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อยเหนื่อยไหม
บีเอ็นเหรอ
พี่แต่งเองเหรอคะ
ไม่เหนื่อย
ไอ้ยะ
ไม่เมื่อยเอ้าเหนื่อยเราไม่เหนื่อยเอ้าเมื่อยเราไม่เมื่อยเราเชียร์ไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อย
อ๋อพร้อมพร้อม
ก็ยังจำเนื้อไม่ได้
บิ้วไว้ก่อนบิ้วไว้ก่อน นี่ต้องไปบิ้วแม่อีกเยอะแยะ
มันจำไม่ได้
เพลงยาวๆไปร้อง
ยาวๆได้แต่ต้น
มาค่ะคุณโรเต้
นะครับเดี๋ยวเราจะทำการขนย้ายรถแล้วนะฮะ
ออกไงอ่ะ
เฮ้ยเราออกไงอ่ะ
เดี๋ยวเข็นให้แล้วก็ออก
เขาทำได้เหรอ
ทำได้สิ
กล้าม นักกล้ามน่ะว่าจริง
ไว้ขับมาถึงนี่แล้วก็ออกได้
เดี๋ยวไปขึ้นแล้วนะครับไปรถแล้วนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วนะครับไปแล้วครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จำทางได้
เดี๋ยวตามพี่เอา
นี่ขับบนทางด่วนช้าๆ
ได้
เพราะว่า พรุ่งนี้ซ้อมที่สนามไทยดินแดนญี่ปุ่นนะคะ
ไทยญี่ปุ่นดินแดง
ยังฟังกันอยู่จริงๆ